สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องยูกิมาซ้อมเพลงผัวเผลอแล้วเจอกัน มาฟังนำกันม่วนๆนะจ้า
วันที่ 5เจอกันมีไข่แซ่บๆโอ้ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้เรามาดูต้าวกิแกงตัวเองนะคะ น้องแกงตัวเองในสมัยวัยเด็กค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องยูกิสมัยนั้น แก้มป่องๆนะคะ น่ารักมากๆค่ะ เป็นเด็กที่กล้าแสดงออกแล้วก็มีความมั่นใจมากนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะในวัยโตนะคะ มามองดูตัวเองในวัยเด็ก แล้วก็หัวเราะชอบใจมากๆเลยนะคะ ในความโก๊ะความไร้เดียงสาของตัวเองนะคะ เด็กน้อยคนหนึ่งนะคะที่กล้าแสดงออกทำตามความฝันของตัวเอง จนทุกวันนี้น้องเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักของทุกๆคนนะคะ ด้วยความสามารถของน้องเอง แล้วก็นิสัยน่ารัก ท่าทาง รูปร่างที่หน้าตาที่สละสลวยน่ารักน่าเอ็นดูนะคะทำให้มีแฟนคลับเข้ามาติดน้องเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งล่าสุดก็ไปตกเอาแฟนคลับของโตเกียวมิวสิกมาด้วยนะคะ หลังจากที่น้องไปไลฟ์สดกับบอสบิ๊กแห่งโตเกียวมิวสิกนะคะทำให้แฟนคลับของโตเกียวมิวสิกเข้ามาชื่นชมในความน่ารักความสดใสของน้องเป็นจำนวนมากเลยนะคะ แล้ววันนี้น้องเองก็มีกิจกรรมนะคะ มาร้องเพลงให้พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับที่น่ารักได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมความน่ารักสดใสของน้องยูกิกันได้เลยค่ะ
เบิ้งอะไรให้นานนะแม่เบิ้ง เชื่อแล้วก็หันไปเบิ้งเขาหน่อยแม่เขาตื่นอย่าง
ยามผัวเผลอ
เฮ้ย
มาเจอกัน
ทุกคนสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ในช่องน้องยูกิหมอลำน้อยนะคะ ที่บล็อกตาดำๆนะคะ เบิ้งรูปโปรไฟล์เบิ้งรูปโปรไฟล์ นี่ นี่ รูปโปรไฟล์
เรียกรูปเองรูปนี้งามสุด
เพิ่นว่าเพิ่นงาม นี่อันนี้อัน พี่แม็กระเบียบมาสอนลำนาแม็ก
สวัสดีจ้ามาฟังลำก่อนม่วนๆเด้อจ้า
เอาคำลองเพลงต่อไปแกงเนี่ยความนี่มันช่วงแกงไปเองมัน มันสิเดือพี่
มึงไง
เพื่อที่ไปตัว
อีหยังนี่ อีหยังนี่เบิ้ง
สวัสดีจ้า วันนี้น้องยูกิมาซ้อมเพลงแฟนเก่าคือเป้า
เอาหัวยุ่งกัน
ฟังคอยบ่อาจส่อง อาศัยเพลง ที่นำส่งเสริม
ตอนนี้ 9 ขวบค่ะ
ขอให้คุณพระคุณ ห่อแฟนยูกิอย่าสิมีภัยพาน
ลองก่อนมีด้วยป่ะเนี่ย
ย่างกายเข้ามาไกล
ลองก่อนมี ลองเสียงก่อนมี
ขอมีชัยและแฟนน้อง
ให้มีชัยนะแฟนน้อง ให้มี
บอยจบคลิปก่อน
ได้
หลายๆสั่ง
จำได้ป่ะล่ะบ้านี้
ให้มีสุขสมหวัง คือที่ยังก็ให้ได้แฟนไก่ไก่
8 ปีละ
แม่นสุขสม เด้อละแฟนเอ
เอามาก่อนลำเดือดของแก้มมัน
ยโอ้
ว่าแมน
ย
ว่าแม่น
เด้อแฟนน้อง
จำได้ป่ะเนาะบ้านี้ มือ10 นิ้ว ไปขี้สูงเถอะ มือ10 นิ้ว ขอยกใส่ รักเกษา ขอขมาแฟนๆทั่วแดนเด้อไกลไกลแม่นบ่พอ ทุกเลี้ยงใจ ที่ให้น้องเปรียบคือทองอลัง ค่าขอบคุณแฟนทั่วลาที่คอยอยู่และส่งเสริม คำติชมคือการเพิ่มเสริมส่งกำลังใจแทนมาลาย โยโยยืนมาอย่าลาเว้น อยากสิเด่นแต่แสงน้อยหนูข้างพอยบ่อาส่ง อาศัยแห้งพี่น้องคอยอยู่และซอยหนุน ขอให้คุณพระคุ้มหุ่มห่อแฟนยูกิ อย่าสิมีภัยพาน ภัย พานย่างกายเข้ามาไกล ให้มีชัยนะแฟนน้องให้มีทองหลายๆสั่ง ให้มีสุขสมหวัง คืนนี้ยังก็ให้ได้ แฟนไกลไกล แม่นสู่คน เด้อละแฟน โอ้ยเด้อแฟน น้อง
จ
จ
บ
บ
โซ
ถูก
ถูก
บอกแกก็เลย
บอกตาไม่ถูก
บอกตาฉ่ำแห้งขี้สมัด
เกิน
เอาเราเพลงมันฟังก่อนแต่มันขอแต่พระธาตุหลวงรั่วมากหรือพื้นหรือพระธาตุหลวง จุด
จำได้บ่อายจะได้บ่อายแม่นบ่
บอ
ไว้
ถูกไต่เทียน
จุดธูปใต้เทียน
จำได้
ลูกน้อยในพระธาตุหลวง
ไปแล้วสมอง
อันนั้นเพลงอย่างที่บอก
ตายตาย
อันนั้นห้อยอันคิดฮอดจังบุรังกา
เออ
โอ้
พระธาตุหลวงแหม
ยังสี่เหลือจะเป็นโรคเบอร์จริง
พิตาลีกับแม่
อัน
พิตาลีกับแม่จินเพลงแรก
นี้เหรอ
น่ารักสดใสมากๆเลยนะคะ ทั้งสวยเสียงดีน่ารักเป็นกันเองนะคะ แบบนี้ไม่ให้แฟนคลับติดน้องได้ยังไงใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบพระคุณคลิปดีๆจากเพจยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ